สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราได้หน่อไม้ฝรั่งมา 2 กำจ้า วันนี้เราจะพามาทำเมนูง่ายๆเลย ง่ายมาก ไม่เกิน 5 นาทีทุกคน ก่อนอื่นเราก็จะตั้งน้ำให้ร้อนนะทุกคน แล้วก็เอาหน่อไม้ฝรั่งลงไปลวกเลย ต้องใช้คำว่าลวกนะคะทุกคน เพราะว่าแค่ 2 นาทีเอง ถ้าเกิดว่านานกว่านี้ยอดเขาจะเปื่อยนะทุกคน มันจะไม่อร่อย มันจะไม่กรอบจ้า เราลวกแค่ 2 นาทีพอ นี่ ปุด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  2 นาทีพอแล้วจ้า นี่แค่นี้พอดีเป๊ะเลยทุกคน ต่อมาเราก็จะมาเจียวกระเทียมนะทุกคน บางคนจะเจียวไม่เจียวก็ได้ แต่เพื่อความหอมและอรรถรสในการกินจ้า นี่ พอเราเจียวกระเทียมเสร็จแล้วนี่เรียบร้อยเหลืองอร่ามงามฉ่องเอาไว้โรยหน้าจ้าทุกคน ทีนี้เราจะไปทำซอส ว้าย ลืมกดจ้า ซอสของเราก็จะมีน้ำตาล ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอยแค่นั้นทุกคน ใครอยากจะใส่น้ำปลาก็ใส่นะจ๊ะ นี่แค่ไม่ถึง 5 นาทีก็เรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยโรยกระเทียมเจียวหอมๆไปเลยจ้าทุกคน เรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟ ใครจะห่อไปกินที่โรงงานก็ห่อไปได้เด้อ อร่อยมาก ง่ายๆจ้า นี่น่ากินไหมจ๊ะ